ม้าซ้ายสายบุกนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์ก็สามารถโหลดฟรีได้ทาง Play Store นะครับ จับคู่มานะครับ เจอกับ คุณเน็ตนะครับน้องเน็ตนะครับ เป็นผู้หญิงหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอทั้ง2เกมครับ มี2เกมกันเลยครับ ไก่เก้าฟ้าก็เป็นม้าซ้ายครับ สีขาวน้องเน็ตก็ ม้าเทียมครับม้าเทียมจังหวะนี้ก็ทิ่มสูงขึ้นไปในตำแหน่งของเบี้ยสูง สกดทับนะครับ กินตัดก็กินตัดเข้าไป เอาจังหวะนี้เอาม้ากินดีกว่านะครับ ถ้าเบี้ยกินแล้วก็จะเป็นแท่น ส่วนเบี้ยหน้าขุนของสีขาวเราจะไม่กินนะครับ ถ้ากินแล้วโคนจะขึ้นมาใช้งานได้ ดังนั้นใช้ม้ากินเบี้ยธรรมดาก็ไปก่อนครับ นะครับ คู่ต่อสู้ใช้เม็ดมาไล่นะครับ เม็ดมาไล่ก็คงต้องจรลีหนีกลับบ้านนะครับ กลับบ้านเราดีกว่านะครับ แม่เท่ารออยู่นะครับ จังหวะนี้ก็ทิ่มริมเข้าไป คู่ต่อสู้เอาเรือมากดดันโคนขึ้นไปคู่ต่อสู้พยายามจะระเบิดนะครับ ระเบิดหน้าบ้านของขุนเรานะครับ จังหวะนี้ก็กินเข้าไปอีกนะครับ เอาเรือมาจังหวะนี้จะดันเบี้ยระเบิดขึ้นมาก็นำเรือไปกันไว้ก่อนครับ คู่ต่อสู้โยกม้ามาอีก ขึ้นขุนไม่ดีครับ ขึ้นเม็ดดีกว่านะครับ ขึ้นขุนตรงๆจะดีกว่าครับ ไม่ติดตารุกนะครับ แล้วโคนเราก็จะไม่ขาดนะครับ ม้าซ้ายทรงนี้ก็โคนก็จะไม่มีตัวผูกนะครับ ก็ต้องระวังให้ดีนะครับตำแหน่งม้านะครับ ที่จะมารุกเราได้จังหวะนี้เอาเรือไปกดก่อนหนึ่งที แม่ถ้าไม่หลบนะครับ ก็จะ ลอยโคนฉีกไปให้เบี้ยกินนะครับ ก็ไม่ได้ตามแผนก็ยกม้าขึ้นไปก่อน นะครับ ป้องกันไม่ให้โคนของสีขาวได้ขึ้นมาครับ โยกม้าไปริมกระดานจับเบี้ยแบบนี้ จับเบี้ยแบบนี้ก็ ยกม้าไปจับโคนได้ไหมยกม้าไปจับโคนครับ นะครับ ไม่อยากถอยหลังนะครับ อยากบุกอย่างเดียวนะครับ ก็ตาม ชื่อเรื่องนะครับ ชื่อตอนก็ม้าซ้ายสายบุกนะครับ จะบุกไปยังไงต่อ ถ้าเขาเอาโคนมาไล่เราดันโคนขึ้นไปก่อนครับ ก็ต้องดูครับว่าโคนตัวนี้ไล่ โยนให้ม้ากินไหมเสีย2-1โคนไหล ไม่เอาดีกว่าครับ เปลี่ยนใจครับ ดึงเม็ดกลับไปกินโคนแล้วดึงเม็ดกลับไปเล่นข้างล่างนะครับ ดึงไปข้างล่างเราก็ ระเบิดหน้าบ้านตัวเองเล่นไปเลยครับ เพราะว่าเบี้ยคู่ครับ ถ้ายืนอยู่เฉยๆครับ ก็เป็นเบี้ยคู่เฉยๆครับนะครับ เดี๋ยวก็จะตายด้วยความสวยก็ได้นะครับ ก็เป็นไปได้หมดนะครับ ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับก็จังหวะนี้ก็ดันเบี้ยใส่โคนเข้าไปเลยคนของคู่ต่อสู้ดันเข้ามาก็เม็ดปักเข้าไปคู่ต่อสู้คงต้องกินโคนเอาไม่กินอ้าว กินเม็ดนะครับอ๋อได้กินเบี้ยครับเบี้ยเม็ด2-1นะครับแลกโคนครับ แล้วเรือของสีขาวก็ยังกดเราอยู่ครับจังหวะนี้ก็ไหลโคนขึ้นไปนะครับ จะบุกไปถึงหน้าบ้านของสีขาวครับ จังหวะต่อไปเราน่าจะ ก็มีจังหวะได้ลอยนะครับ หงายเบี้ยอ้าวคู่ต่อสู้โดนม้ามาซะแล้วรุกเราหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันจังหวะนี้ก็ปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันเหมือนกันครับ นะครับ เอาเรือออกคลองครับเรา คนเราอยู่ตำแหน่งที่ดีกว่านะครับ ป้องกันไม่ให้เรือเราออกทางนี้แล้วเรืออีกลำหนึ่งเราออกก็ได้เรือลำซ้ายนะครับออกไปจับกินเม็ดนะครับจับไว้ก่อนครับก็จับกินเบี้ยนะครับดึงขากางเกงให้เรือของสีขาวนะครับ ขยับไม่ได้ครับถ้าขยับแล้วก็จะเสีย ตัวใดตัวหนึ่งนะครับจังหวะนี้โดนรุก ขุนมาอยู่ใต้ม้าม้าโยกมา เรือเราไม่กินอยู่แล้ว2-1พอกลับมารุกก่อกวนได้อีกนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้างั้นดันขึ้นไปเลย ดันคนขุนขึ้นไปแน่อ้อรอจริงๆนะครับอ้อรออ้อชิงจริงๆนะครับอยู่ตากดไม่หลบซะด้วยนะครับอุ้ย มาสองลำเลยทีนี้ จะลุกคาดกินเรือครับโอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วเมืองบางกอกครับอ้าวโดนม้าลุก เขาจะเอาเรือมาลุกอีกไหมถ้าลุกก็คงต้องแลกเรือไม่อยากเสียเรือนะครับ ไม่อยากแลกเลยนะครับคู่ต่อสู้ต้องมาลุ้นกันโอ้โหกินไม่คิดเลยครับต้องการแลกตัวออกไปนะครับสีขาวนะครับ จังหวะต่อไป จอมเม็ดมาไล่ม้านะครับม้าไม่มีตำแหน่งเดินนะครับเดินลำบากครับหงายเบี้ยก่อนดีกว่าจริงๆเราอยากจะเอาเรือไปกั้นคลองเจ็ดนะครับแต่ว่าเผื่อช่องทางให้ม้าครับ ให้ม้าได้ขยับยกม้าขึ้นไปครับมีตำแหน่งรุกคาดนะครับ มีตำแหน่งรุกคาดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะถ้าหนีเรือเราจะเอาเรือไปยึดคลองเจ็ดอ้าวคู่ต่อสู้หงายเบี้ยครับ จะได้รุกคาดอยู่แล้วครับก็ยอมแพ้ไปในเกมที่1นะครับเรามาต่อกันครับเกมที่2นะครับ ก็ จับคู่มาเจอกับท่าน ผู้ที่มีชื่อนะครับ user ครับ166547นะครับเป็นหมากสีแดงนะครับ น่าจะเป็นม้าเทียมครับม้าเทียมไก่ข้างฟ้าก็ม้าโยงซ้ายเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็2เกมไปแบบอิ่มๆใจกันเลยนะครับ ของสีแดงน่าจะเป็นม้าเทียมโคนนายผลครับ คู่ปรับตลอดกาลของม้าซ้ายครับอ้าวแสะริมแบบนี้เราก็ได้ตำแหน่งของเบี้ยบรณะเหมือนเดิมครับ แต่ตำแหน่งจะ แตกต่างกันนิดนึงกับเกมที่แล้วนะครับ แต่วันนี้ดันโคนขึ้นไป เดี๋ยวเราจะย้ายขุนไปเก็บทางด้านปีกขวาครับเพราะว่าทางด้านปีกขวาเราเป็นบ้านอย่างสวยงามตามท้องเรื่องแล้วนะครับก็เรามาโจมตีกันตรงกลางดีกว่าครับอุ้ย คู่ต่อสู้ระเบิดเบี้ยมาแบบนี้เลยครับกินตัดเข้าไป ดันเบี้ยยัดใส่เข้าไปอีกนะครับเม็ดจะไปไหนนะครับจะกินกับเราหรือเปล่านะครับในตำแหน่งนี้นะครับคู่ต่อสู้ก็สายบุกเหมือนกันครับกินเข้าไปครับ ไม่แลกครับไม่แลกไม่แลก ยกม้าขึ้นไปกันนะครับไม่ให้โคนของสีขาวได้ไหลขึ้นมาครับถ้าจะมาก็ต้องมากันลำบากนิดนึงครับอ้าว ดันเบี้ยมาแบบนี้กิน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 โคนกินขึ้นไป โดนจับโดนต่อ ไปครับ นะครับ เอาเบี้ยกินขึ้นไปนะครับ เบี้ยกินขึ้นมาโคนกินขึ้นไปนะครับ ถ้าโคนมาต่อก็คงแลกตัวกันครับไม่ได้นะครับยกม้าขึ้นมาแบบนี้ คงต้องหนีครับหนีโคนกลับบ้านนะครับ อ้าวเอาโคนมาแบบนี้ม้าผูกอยู่แล้วม้าตัวนี้อยู่กับใครครับถอนม้าโคนขาดนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ คู่ต่อสู้พลาดนะครับ รีบที่จะนำตัวใหญ่ขึ้นมาครับ นะครับม้าของไก่เก้าฟ้าก็พร้อม คุมบ่อไว้แล้วนะครับคุมแท่นไว้แล้วนะครับ คู่ต่อสู้ก็เลยตัดสินใจกินเข้ามาเลยครับก็กินมากินกลับไม่โกงครับในตำแหน่งนี้ยกม้าขึ้นมาอีกนะครับ ยกม้าขึ้นมาอีก เอาเรือไปกดก่อนครับเอาเรือไปกดนะครับเขาจะเอาเม็ดมาแทงโคนกับม้าเรานะครับ ถ้าเขาแทงมาม้าก็ขาดเอาไปผูกซะแล้วอย่างนี้ต้องเอาม้านำม้ากลับมาก่อนครับกลับมาป้องกันนะครับ ป้องกันเม็ดเขาไหลขึ้นมาใส่โคนครับโคนเราก็มีปัญหาเอาเบี้ยกิน โดนเบี้ยฟรีไปหนึ่งตัวครับ จังหวะนี้ม้าเขากินเบี้ยก็เสียจังหวะไปหนึ่งตากลับมาอีกหนึ่งตาเป็นสองตา เม็ดเราได้ยินแท่นนะครับ จะฉีกเม็ดออกไปทางด้านปีกขวาไปยืนแท่นครับ พอเม็ดตัวเก่งของสีขาวนะครับเอาของสีแดงนะครับยืนดีเหลือเกินครับเราจะนำเม็ดของเราไปแลกนะครับทำลายฮวงจุ้ยนะครับ ดันเม็ดฉีกขึ้นไปยืนแท่นสวยงามตามท้องเรื่องครับ ระบบป้องกันตัวของไก่เก้าฟ้าก็ถือว่าดีนะครับมีโคนนะครับมีโคน คอย support อยู่ครับ ขุนหลบมาแบบนี้ยกเม็ดขึ้นไปต่อนะครับ ดันขึ้นไปเลยเม็ดตัวเก่งตัวนี้ นะครับ อ้าวคู่ต่อสู้กินครับ มากินแรกมาไม่ดีเอาโคนกินขึ้นไปดีกว่านะครับ โคนกินดันขึ้นไป ในอนาคตอาจจะไหลไปต่อโคนได้นะครับ ยึดแถว6นะครับคู่ต่อสู้มาจับกินโคนครับ เอาโคนไปผูกไม่ดีครับเราโดนกิน 2-1 นะครับดันโคนไปต่อโคนดีกว่าครับในตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าหนีโคนขึ้นมาเรารุกจนนะครับคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินครับกินกับเบี้ยกินเบี้ยหงายแล้วครับโอ้โหได้กำเนิดกุมารครับในตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งช้อชิง6นะครับ คู่ต่อสู้จะเอาไงครับ นะครับม้ายังไม่ได้บุกขึ้นไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีจังหวะยกม้าไปอยู่หน้าโคนนะครับ ไปรุกไปกินเบี้ยแล้วรุกนะครับ ติดลอดคอม้านะครับ ดูให้ดีๆนะครับ คู่ต่อสู้นะครับคู่ต่อสู้ไม่สนใจใยดีครับ จะบุกอย่างเดียวเหมือนกันครับ ยกม้ามาจับโคนแล้วก็ ยกม้าไปจับเบี้ยนะครับ เบี้ยจะขาดนะครับ ดูให้ดีครับ ผูกได้หรือเปล่าครับ จังหวะนี้ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินโคนครับเราไม่สนครับ เราไม่กินม้าไม่หิวครับนะครับ แล้วก็เอาเรือนะครับ มาลอดคอม้าจนสวยงามครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ